ครับวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับผลการสืบสวนจับกุม ผู้กระทำความมูลเหตุในคดีนี้ก็สืบเนื่องจากฝ่ายสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรหนองขามนะครับได้ลาดตระเวนในจึงได้เข้าทำการ ล่อซื้อนะครับโดยติดต่อนัดหมายทางผู้ต้องหานะครับให้มาสารภาพว่าตนเองนั้นเปิดกิจการนะครับในการรับจำนำรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์จริงนะครับแล้วก็ให้การรับสารภาพว่าได้ดำเนิน จักรยานยนต์ให้เช่าซื้อนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับหากเห็นว่าตัวเองรถตัวเองอาจจะมีการแจ้งหายไว้ในเบื้องต้นเนี่ยมีผู้ต้องหาจำนวน2คนนะครับได้ให้ฝ่ายสืบสวนขยายผลถึง ในทุนนะครับในทุนหรือผู้เกี่ยวข้องรายอื่น นี้ในสภาพที่เรียกว่า ผู้เอกของพื้นที่บ่อวินครับผม อันนี้ก็คือ ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลต่อไปครับ ครับ ขอบคุณสอบสวนนะครับประกอบสำนวนว่า รถยนต์เนี่ยมาอยู่ในความครอบครองของผู้ต้องหาได้ยังไง นะครับรวมทั้งสอบสวนผู้เช่าซื้อครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจับกุมผู้กระทำความผิดได้2คนนะครับ ซึ่ง เราน่าเชื่อว่าอาจจะมีนายทุนหรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการกระทำความผิดอีกนะครับก็ได้สั่งให้ฝ่ายสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรหนองขามเนี่ยทำรายงานการสืบสวนให้เห็นความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้กระทำความผิดรายอื่นนะครับก็อยากเรียนเตือนไปยังผู้ประกอบการนะครับร้านขายรถจักรยานยนต์นะครับช่วยกรุณาตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ที่จะเช่าซื้อนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าวางหลักทรัพย์เพียงเงิน 1,000 หรือ 2,000 บาทแล้วก็ปล่อยรถให้มีการเช่าซื้อนะครับแล้วก็ผู้เช่าซื้อเองก็นำรถมาจำนำต่อไปนะครับซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายในเรื่องต่างๆตามมานะครับเช่นผู้ที่เขารับจำนำอาจจะเอารถที่ถูกจำนำเนี่ยไปขายต่อหรือไปชำแหละต่อนะครับแล้วก็เอารถเนี่ยใช้ในการกระทำความผิดอย่างอื่นชนิดหนึ่งก็อยากจะฝากเรื่องในส่วนนี้ ฝากเตือนว่ารถที่เราตรวจยึดมาได้เนี่ยเราจะทำการตรวจสอบรถทั้งหมดนะครับว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ หากว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นรถของท่านนะครับ ที่ถูกลักไปถูกยืมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้มาตรวจสอบได้ที่สถานีตำรวจภูธรหนองขามนะครับ ก็ฝากย้ำเตือนว่าการกระทำลักษณะเช่นนี้เป็นการกระทำความผิดนะครับทั้งผู้รับจำนำเองนะครับ แล้วก็ผู้มาจำนำเองก็มีความผิดในส่วนนี้ด้วยก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนให้รับทราบข้อมูลตรงนี้ครับผม
กลุ่มเดียวไหมไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน ก็รู้สึก